คู่รักว่าที่บ่าวสาวตื่นเต้น เข้ารับประทานพรเพื่อเป็นสิริมงคลชีวิตคู่ ขึ้นแทนว่าที่เจ้าสาวเร็วๆนี้สำหรับแอร์-ภัณฑิลา ฟูกลิ่นกับแฟนหนุ่มรุ่นน้องไอซ์รัชสิทธิ์มั่นคงธนทรัพย์ทั้งคู่เตรียมขึ้นแท่นบ่าวสาวแล้วในวันอาทิตย์ที่ 17 กรกฎาคม 2565 ที่จะถึงนี้ ซึ่งทั้งคู่ก็ได้พากันลองชุดแต่งงานในฝันไปแล้ว ซึ่งชุดจริงจะเป็นอย่างไรต้องรอติดตามในวันจริง ล่าสุดวันนี้ 9 กรกฎาคม 65 ได้ฤกษ์งามยามดี เข้าเฝ้าสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ขอประทานพร รับประทานน้ำพระพุทธมนต์ ณ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร พร้อมถวายเครื่องสักการะ และรับพรอันเป็นสิริมงคลสูงสุดของชีวิตคู่